หากพี่น้องท่านใดที่ชื่นชอบในการเลี้ยงหนูเพื่อเป็นอาชีพเสริมก็อย่าลืมกดติดตามช่องหนูนานครเขวาไว้นำเด้อครับ ผมสิมีการอัปเดตคลิปวิดีโอการเลี้ยงหนูมาฝากพี่น้องทุกๆสัปดาห์ครับ สวัสดีครับพี่น้องที่กดติดตามอยู่ในช่องหนูนานครเขวานะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่ยังบ่ทันได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องหนูนานครเขวาให้ผมนำแหน่เด้อครับ เพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้ผมครับผม เอ่อมื้อนี้เป็นคลิปวิดีโอ เอ่อครบรอบหนึ่งปีของการเลี้ยงหนูของหนูนานครเขวานะครับ ผมก็เลยสิมามีมีมีคลิปมาเว้าเรื่อง เอ่อการรีวิว การยืนยันสายพันธุ์หนูของผมนะครับ ว่าผมเอามาจากหม่องใดแน่นะครับ มาจากจังหวัดใดแน่ ผมก็สิไล่เรียงลำดับให้พี่น้องเอ่อ เบิ่งนะครับ เอ่อมื้อนี้เป็นวันที่เก้าเมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ วันที่เก้าเดือนเมษายนปีของหันนี้ผมได้เริ่มสั่งหนูชุดแรกมาครับพี่น้อง สั่งมาแรกๆนี่ผมสั่งมาจากกาฬสินธุ์นะครับ เป็นหนู สายพันธุ์ของกาฬสินธุ์ที่ บ่อยากเอ่ยชื่อของของฟาร์มเพิ่นนะครับยัน ยันยันว่านั่น เป็นเอาเป็นว่า เป็นหนูที่ดังที่สุด ในกาฬสินธุ์ ที่ผมได้กดติดตามในเพจเพิ่นนะครับ ของพี่เพิ่นนะครับผมเลยได้ไปสั่งจองมาหนูชุดแรกวันที่เก้าครับ หลักฐานใน เฟซ ในเฟซผมก็มีนะครับเพราะว่า มือไปซื้อเพิ่นก็ได้ลงเพจของเพิ่นนะครับนั่นคือหนูชุดแรกของผมครับพี่น้อง ที่สั่งมานะครับเป็นหนูชุดแรกครับสั่งมาบ่หลายครับ เป็น ชุดที่สองนี่ผมสั่งมาจาก ปราจีนนะครับ นำพี่ชยันนะครับ พี่ชยันหนูสวนยางนะครับ หนูเพิ่นนี่เป็น ก็ถือว่าหนูเป็นตัวใหญ่นะครับถือว่าตัวใหญ่สายพันธุ์ดีนะครับ ผมได้ติดตามเพิ่นในเฟซนะครับก็เห็นว่าหนูเพิ่นตัวงามนะครับแล้วเพิ่นก็ขายราคาบ่แพงผมเลยได้ ติดต่อซื้อขายกันนะครับ ก็มา เป็นสายที่สองนะพี่น้องที่ผมได้ซื้อมานะครับ สายที่สามนี่ก็คือ ผมได้เอามานำ เป็นสายของประจวบของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับผมบ่อยากเอ่ยชื่อเพิ่นนะครับว่ามัน ย้านมีผลกระทบต่อเพิ่นนะครับ ประจวบเนาะ อีกสายที่สี่ล่าสุดนี่ ผมก็เอามานำพ่อใหญ่หนานะครับ เป็นพ่อใหญ่ของผมเองนะครับ ที่ผมได้ลงคลิป ลงคลิป YouTube ไปในเอ่อที่ว่าไปรีวิวอยู่หม้องเพิ่นเลี้ยงอยู่กลางทุ่งล่ะพี่น้อง เพิ่นว่าหนูเพิ่นตัวใหญ่ตัวงามนะครับ เลยไปเบิ่งก็เลยได้เอามานะครับ อ่าผมผมคือคือผมอ่าสั่งหนูนี่ ผมจะบ่สั่งจากหม้องเดียวครับพี่น้อง ผมจะบ่สั่งจากหม้องเดียว เพราะว่าผมผมบ่ได้ลงชุดเดียวแล้วคือคือคือผลผลิตคือขายออกเป็นเป็นลูกมันเลยจั่งซี้ผมผมบ่ได้เฮ็ดแบบนี้นะครับบ่ได้ลงชุดใหญ่ชุดเดียวนะครับ คือผมสิตั้งเป้าหมายไว้ว่าค่อยขยับขยายไปว่าต้นทุนของผมมันบ่หลายอ่าคือสั่งมาจากหม้องหั้นอ่าชุดหนึ่งสองสามคู่สี่คู่ห้าคู่ก็สั่งหมุนเวียนจั่งซี้แล้วแล้วเอามาเอามาสลับกันเองเพื่อบ่ให้เกิดเลือดมันชิดแหมพี่น้องอ่าคือผมอยากอธิบายจั่งใดวะ เอ่อผมสิพยายามสั่งมาจากหลายๆที่หนูหลายชุดนะครับสิค่อยสั่งไปนะครับบ่สั่งจากที่เดียวเลยนะครับเพราะว่าถ้าสั่งจากหม้องเดียวเลยนี่มันสิมีผลผลตามมาคือเวลาเราอยากขยายสายพันธุ์ อยากขยายสายพันธุ์แล้วมันเอ่อหนูมัน มันมันเอาลูกหนูของอั่น ลูกหนูมานำกันนี่ไปผสมกันบ่ได้ เพราะมันสิเกิดเลือดชิดชิด แล้วหนูมันก็จะตัวน้อยนะครับ ตัวน้อยเอ่อเลี้ยงโตโต โตช้านะการพัฒนาการของร่างกายเขาสิช้านะครับแต่เลือดมันชิด อ่าตอนแรกเรื่องเลือดชิดนี่ผมบ่เชื่อเดะพี่น้องผมบ่เชื่อเลย ว่าหนูเอ้ยหนูมันสิเลือดชิดอีหลีบ่ตอนเลี้ยงใหม่ๆนะครับ ต้องต้องบอกพี่น้องเลยนะครับ เลี้ยงใหม่ๆนี่ผมคิดว่า ปัญหาเลือดหนูเลือดชิดนี่มันมันบ่น่าสิเกิดบ่น่าสิเกิดผลอิหยังพอแต่เลี้ยงไปสักพักหนึ่ง ผมได้เห็นอ่าผลกระทบได้เห็นปัญหาของหนูเลือดชิดมันเป็นจั่งใดผมเลยปรับเปลี่ยน ผมเลยเชื่อเพิ่นเลย <laughs> ที่แรกก็บ่เชื่อดอกคนเลี้ยงใหม่ก็ธรรมดาพี่น้องเอ่อลองผิดลองถูกไปนะครับ ผมเชื่อเพิ่นเลย ว่าหนูเลือดชิดนี่มันเลี้ยงใหญ่ยากอีหลีครับแล้วตัวน้อย เปรียบเทียบกับหนูหนูเลือดบ่ชิดกับเลือดชิดนี่ หนูเลือดที่บ่ชิดนี่โตไว อ่าพอแต่สองเดือนปึ๊บเปลี่ยนขนนี่ เสริมอาหารให้นี่อ่าใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเลยเดะบ่คือกับเลือดชิด เลือดชิดนี่ตัวน้อยเลี้ยงยากไปช้าแคะแกนครับ อันนี้ปัญหาเลือดชิดนะครับ อ่ากลับมาเรื่องเรื่องอ่า สั่งหนูเนาะสั่งหนู จากหลายๆที่หลายๆหม้อง คือการอ่าการขยับขยายบ่อของผมนี่ จะเน้นเรื่องอั่น อ่า อ่าแบบ เป็นทีละสเต็ปนะครับ คือได้หนูมาจากทั้งหมดสี่หม้องที่ผมอธิบายเบื้องต้นไปนะครับ ก็คือผมจะเอาลูกของมันนั่นล่ะ คนละสายคนละจังหวัดหนูคนละจังหวัดมาผสมกันเองจั่งซี้นะพี่น้องพี่น้องเอ่อพอสิเข้าใจพอสิมองเห็นภาพบ่ครับ คือจากผมจากกาฬสินธุ์ กับอ่าปราจีนของพี่ชัยยันต์จั่งซี้ มาผสมกันบ่ล่ะ ลูกมันก็ออกมาชุดหนึ่งแล้วก็ผมก็จะเอาหนูอ่าของประจวบกับของพญานา มาผสมกันลูกมาออกมาชุดหนึ่งแล้วก็ ผมสิเอาหนูสองสายนี่ลูกของมันนะครับ กับมันก็สิมี อ่าจำนวน มากจำนวนหนึ่งอยู่มามาไขว้กันเอาลูกมาไขว้กันแล้วคือการขยับขยายบ่อผมก็เฮ็ดเป็นสเต็ปจั่งซั้นนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับการขยับขยายบ่อ ถ้าพี่น้องกำลังมองหากันวิธีการขยายบ่อแบบ คือคือคือผมความหมายผมนี่อยากแนะนำให้พี่น้องนะครับ อันนี้ผมบ่บ่บ่ได้เว้าเอ่อ เอ่อ บ่ได้เว้าแบบว่า อ่าอ่าแบบจั่งใดนะพี่น้องบ่ได้เว้าว่าใส่ผู้นั้นผู้นี้นะครับคือผม อธิบายตามความเข้าใจของผมนะครับพี่น้อง อ่าสำหรับคนเลี้ยงใหม่เนาะถ้าอยากสั่งหนูแล้วอยากอ่าถ้ามีทุนหลายนี่ คือสั่งชุดเดียวเลยเต็มบ่อไปเลยแล้วก็ถ้ารอผลผลิตลูกเอาขายนำนั้นก็ก็ได้นะครับสำหรับคนทุนน้อยนี่ อ่าผมขอแนะนำวิธีของผมนะครับคือเราจะสั่งหนูจากหลายๆฟาร์ม มาไว้ในบ่อแล้วเราก็จดรายละเอียดไว้นะครับลูกออกมาสายนี้กับสายนี้มามาใส่แล้วก็ขยายกันต่อไปนะครับ คือนั่นคือวิธีของหนูนานครเขวาที่เฮ็ดนะครับเพราะว่าของผมนี่มันบ่บ่มีทุนหลายบ่มีงบประมาณพอที่ลงเป็นเต็มบ่อพึบทีเดียวนะครับ เดี๋ยวนี้ฟาร์มของผมก็จั่งพี่น้องเห็นแหละครับมันบ่แม่นฟาร์มใหญ่นะครับเพราะว่าผมบ่ได้ลงทุนแบบทีเดียวคือ คอยเป็นทีละสเต็ปไปนะครับขอเวลาอีกบ่โดนครับพี่น้อง อ่า หนูหม้องหม้องหม้องเลี้ยงของผมนี่ มันก็จะลงตัวมันก็จะ หนูมันครบทุกบ่อมันมัน มันก็จะลงตัวไปไปกว่านี้นะครับก็คือ ผมเริ่มเลี้ยงหนูนี่พร้อมกับการอ่าเฮ็ดวิดีโอผมอ่ารีวิวหรือว่า อ่าเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งไปนำคืออ่า เวลาพี่น้องมักหนูผมผมสั่งหนูผมจั่งซี้พี่น้องจั่งมั่นใจได้เนาะเอาง่ายๆมาเพิ่มความเชื่อมั่นให้พี่น้องว่า อ่าหนูผมมีจากไสใดแหน่นะครับ มาจากหม้องใดแหน่ถ้าผมถ่ายได้ ถ้าผมไปถ่ายคลิปเก็บคลิปวิดีโอมาไว้เป็นของเจ้าของผมก็สิมาอ่าเผยแพร่ทาง YouTube เนาะพี่น้องเนาะอ่าเพื่อให้พี่น้องเห็นว่าหนูผมนี่ อ่ามาจากหม้องใดแหน่นะครับถ้าเป็นพี่น้องผู้ที่ที่เพิ่นติดตามแต่แรกๆเพิ่นก็จะเห็นนะครับ ว่าความเป็นมาของหนูนานครเขวามันเป็นจั่งใดนะครับ อ่าคือการส่งหนูของผมก็ ของหนูผมมันมันก็บ่ บ่ ตัวน้อยตัวใหญ่ก็พี่น้องก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับหนูผมมันบ่ตัวใหญ่ถึงขนาด อ่า คือเพิ่นดอกแต่ว่ามันก็ตัวงามอยู่นะครับ มันก็บ่ได้ตัวน้อยบ่ได้ขี้ร้ายแต่ว่าเรื่องการส่งหนูของผมให้ลูกค้าแต่ละคนนี่ผมจะ เน้น มันมันก็ตัวใหญ่อาจสิบ่ถูกใจของพี่น้องนะครับเพราะว่าหนูมัน หนูมันก็ตัวใหญ่แหน่ตัวน้อยแหน่มันก็มีนะครับแต่ว่าผมสิเน้นเรื่องหนูตัวสวยนะครับที่หนูบ่มีตำหนิขนสิ หนูผมเลี้ยงนี่ อ่ามันมันสิเป็นหนูประมาณว่า ขนมันจะสวยนะครับ อ่าคือผมผมจะเลี้ยงหนูให้หนูมันโตงามนะครับแต่ว่าเลี้ยงตัวใหญ่ผมก็อยากมันตัวใหญ่อยู่มันก็ตัวใหญ่ได้ส่ำ ส่ำพี่น้องเห็นนั่นแหละนะครับ <laughs> ก็ ก็ที่หลักๆที่พี่น้องสั่งหนูนำผมนี่ผมจะส่งเน้นหนูคุณภาพนะครับเป็นหนูคุณภาพให้ล่ะจั่งพี่น้องได้เคยได้ซื้อหนูนำผมมา เดี๋ยวนี้ผมเอ่อ คือบ่ค่อยได้ ได้ขายหนูให้ผู้ใดนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้ผมกำลังขยายบ่อไปกำลังขยายฟาร์มไป คือเอ่อ เอ่อถ้าถ้าเลี้ยงอยู่ส่ำนี้ ความต้องการในการ จำหน่ายหนูมันมันบ่พอ ต่อความต้องการของพี่น้องผมก็จำเป็นต้องขยายก็เลยสร้างบ่อใหม่เลยจะเอาลูกหนูที่ผมเว้าในเบื้องต้นนะครับการขยายบ่อผมบ่มีการเอาเลือดชิดกับเลือดชิดมาผสมกันเด็ดขาดนะครับเพราะมันตัวใหญ่ยาก มันตัวใหญ่ยากแล้วมัน มันมันตัวบ่งามล่ะว่าง่ายมันเลี้ยงยากนะครับ ผมก็สิพยายามถ้าได้ผมได้หนูมาจากหม้องใดนะครับผมรู้ข่าวว่าหนูอยู่ใกล้ละแวกเดียวกันกับอยู่จังหวัดสารคามนี่มันตัวใหญ่ตัวงามผมก็อยากไปเบิ่งนะครับ ถ้าเบิ่งแล้วผมมักผมก็สิขออนุญาตเจ้าของฟาร์มถ่ายวิดีโอมาอ่ามาลงช่อง YouTube หนูนานครเขวานำนะครับเพื่อเป็นการยืนยันสายพันธุ์หนูนะครับ เพื่อให้พี่น้องเกิดความมั่นใจ แก่ฟาร์มหนูนานครเขวานะครับ ว่าพี่น้องได้หนูไปนั่นบ่มีทางว่า สอดใส่เอาหนูดัก ไปแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมมัน ผมผมสิยึดหลักการนี้นะครับ คือจะเอาหนู จากฟาร์มนี่ล่ะบ่เอาหนูดักไปตัวขายนะครับบ่มีบ่มีจั่งซั้นนะครับ ก็ ก็นี่ก็เป็นคลิปวิดีโอครบรอบหนึ่งปีครับพี่น้องผมเริ่มสั่งหนูชุดแรกวันที่เก้า จากอยู่กาฬสินธุ์ครับกับพี่ผู้หญิงล่ะเพิ่นดังที่สุดในกาฬสินธุ์ผมเลยได้ติดต่อไปหาเพิ่นนะครับ ก็เลยได้การทำการซื้อขายทุกอย่างทุกเอ่อทุกการซื้อขายที่ผมสั่งหนูมาผมมีหลักฐานยืนยันหมดนะครับ สำหรับพี่น้องที่ มองหาหนูนะครับ ก็ ขอให้พี่น้องได้ เห็นคลิปนี้แล้วก็ฝากพี่น้องกดติดตามให้ผมนำนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมบ่ทันได้มีหนูขายดอกแต่ว่า ในอนาคตนะครับผมจะให้ มันไปพร้อมกันนะครับขอเวลาให้มันลงโตอีกนิดนึงนะครับ กำลังกำลัง ปรับที่ปรับบ่อให้มันให้มันดูเหมาะสมให้มันเกิดระบบฟาร์มหลายกว่านี้นะครับ ถ้าพี่น้องมักหนูผมหรือมักช่องผมจั่งใดก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนูนานครเขวานำเด้อครับ ครบรอบหนึ่งปีเลยมาเฮ็ดคลิปครับพี่น้องมื้อนี้วันที่เก้าครับ อีกบ่กี่มื้อก็สงกรานต์เนาะครับเนาะ ก็ว่าสิหยุดน้ำไปหาเล่นสงกรานต์นั่นล่ะได้มาเฮ็ดคลิปถิ่มท้ายไว้จักหน่อยครับผม ก็ขอบพระคุณนะครับที่ เขามารับชมเขามากดติดตามช่องหนูนานครเขวานะครับ ก็หนูนานครเขวามื้อนี้ก็ มี ความเคลื่อนไหวมาฝากพี่น้องเพียงส่ำนี้นะครับ ถ้ามักคลิปวิดีโอของผมก็อย่าลืมเด้อพี่น้องช่องหนูนานครเขวาครับเป็นฟาร์มน้องใหม่ครับ กำลังเติบโตไปตามสเต็ปนะครับที่ผมได้วางไว้นะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้ จะมีประโยชน์บ่มากก็น้อยสำหรับพี่น้องคนเลี้ยงหนูนำกันเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ